สวัสดีค่ะ ออกมาท้ายทุ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมาเจอปอเทืองนะคะ ไม่มากนะคะ เขาทำเป็นแถวเดียวนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนเขาก็ได้ อีกไม่กี่เดือนจริงๆนะคะ ก็จะได้ลงไถ ไถเขาเรียกว่าไถฮุดไถหว่านไถอะไรนี่เนาะไถดะนะคะ เขาจะปลูกพืชตรงนี้คุมดินส่วนมากตรงนี้เขาจะทำเป็นอ่า อ่าอะไรนะ หว่านข้าวน่ะ กล้าข้าวเนาะเขาก็ต้องทำข้างๆถนนไว้ก่อน ตอนนี้ปอเทืองเขาก็จะทำเป็นพืชคลุมดินนะคะ ปรับพื้นผิวดินให้มีอ่า อะไรที่เขาเรียกว่า ให้เน่าเสียเนาะให้เน่าเสียแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ บ๊ายบายก็ได้ยินมาอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เนื้อที่ประมาณร่องยาวเลยนะคะ ถ้าคิดเป็น เป็นประมาณเนื้อที่เนาะก็น่าจะไม่เกินสามร้อย สามร้อยตารางวาเนาะเพราะว่า โอ้หล่นเลยโทรศัพท์ เดี๋ยวนะคะ โทรศัพท์หล่นค่ะน่าสงสัยแตกแล้ว ให้ตัวเล็กถือเนาะ อืม นี่นะคะ ก็จะมองไปไกลๆนะคะอันนี้เรามาอยู่ติดถนนนะคะ เพราะว่า อ่าชาวบ้านก็สัญจรไปมาเนาะกลับจากนานะคะ ก็มองไกลๆนะคะ ก็จะนี่ยังออกดอกออกเหลืองยังไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเดินไปไกลๆตรงนั้นก็จะคงประมาณสภาพเท่าเท่าเดิมนี่แหละ เท่าดอกเท่านี้แหละเนาะ แล้วก็เก็บข้างตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ก็ถือว่ามองไกลๆก็คงจะเห็นเหลืองอลามอยู่นะคะ เนี่ยวัวควายก็กำลังมาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ